สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาดูกันนะครับ สูตรลัดการหามุมระหว่างเข็มนาฬิกาครับ สมมุติครับมีนาฬิกาอยู่เรือนหนึ่งเรือนนี้ครับ มันบอกเวลา 9 โมงนะครับ อ่ะเราอยากรู้ว่าไอ้9นาฬิกาเนี่ยระหว่างเข็มสั้นเข็มสั้นมันชี้ไปที่เลข 9 ส่วนเข็มยาวมันชี้ไปเลข 12 อยากรู้ว่าเข็มสั้นกับเข็มยาวมันทำมุมกันกี่องศาหรือว่ามุมตรงนี้ละกันนะครับ มุมตรงนี้เราอยากรู้ว่ามุมตรงนี้เนี่ยมันมีขนาดกี่องศา วิธีการง่ายๆครับ ชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วว่าสูตรลัดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูสูตรลัดกันเลยครับ สูตรลัดของเรามีอยู่ว่า absolute 30 hr ลบ 5.5 min อยากรู้ครับแต่ละอันคืออะไรมาดูพร้อมกันครับ hr เนี่ยมันคือชั่วโมงครับ ชั่วโมงก็อาจจะไว้ครับ hr มันย่อมาจาก hour hour ก็แปลว่าชั่วโมง ส่วน min minute นะครับย่อมาจาก minute แปลว่านาที แล้วก็เห็นไหมครับ ขีด 2 ขีดตรงนี้ ขีด2ขีดตรงนี้ มันแปลว่า absolute absolute ภาษาไทยเราเรียกว่าค่าสมบูรณ์ ซึ่งเรื่องค่าสมบูรณ์ผมเคยสอนไปแล้วครับ สามารถไปดูได้ที่มุมบนขวามือข้างบนได้เลยนะครับ พอมาดูเรื่องนี้จะได้รู้เรื่องครับว่า เพราะว่าค่าสมบูรณ์เนี่ยมันจำเป็นสำหรับบทนี้มากๆนะครับ โอเคนะครับ พอเรารู้พื้นฐานค่าสมบูรณ์แล้ว เราก็มาทำโจทย์ข้อนี้ได้เลยแล้วก็ใช้สูตรเลยครับเขาบอก9โมงก็ใช้สูตร absolute 30 คูณ hr ลบ 5.5 คูณ minute หรือว่านาที โอเค ซึ่งทีเราก็เขียนในสูตรแล้วขั้นตอนถัดมาครับ เราก็แทนสูตรไปเลย30 คูณ hr hr เนี่ยชั่วโมง ชั่วโมง มันคือ 9 ใช่ไหมครับ 9เนี่ยเลข 9โอเคชั่วโมงมันคือเลข 9 ชั่วโมงก็คือเลขที่เข็มสั้นมันชี้อะครับ เลขสูตร9ลบกับ 5.5 minute minute นาที นาทีก็คือไอเข็มยาวมันชี้ไปที่เลขไหนก็คือเป็นเกณฑ์ที่อย่างเลข 12 เนี่ย มันเหมือนเป็น0นาทีใช่ไหมครับ มัน0นาที ถ้าเกิดเอาใหม่ ถ้าเกิดว่าเข็มยาวชี้เลข1กี่นาที 5 นาทีแทน minute เป็น 5 ถ้าเกิดว่าเข็มยาวชี้เลข 2 ก็แทน minute เป็น 10 โอเคไหมครับ อย่างอันนี้เนี่ยเลขเข็มยาวมันชี้เลข 12 แสดงว่ามันคือ 0 อันนี้มันคือ9โมง0นาทีไงจริงไหมโอเค เพราะฉะนั้นเราจะเขียนว่า 5.5 คูณ minute minute ก็คือ 0 คูณ 0 ไปครับ โอเค ก็จะมีค่าเท่ากับ absolute ค่าสมบูรณ์ 9 3 27 นะครับ 270 โอเค พอ 270 เราถอดค่าสมบูรณ์ออกมา ก็จะมีค่าเท่ากับ 270 องศา ซึ่ง 270 องศาคือตรงไหน คือมุมนี้ คือมุมรอบ คือตรงเนี้ยนะครับ มุมสีน้ำเงินตรงนี้มันคือ 270 องศา แต่ว่าเราต้องการหาว่ามุมสีเหลืองมันคือเท่าไหร่ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นวงกลม เพราะฉะนั้นวงกลมมันมีค่าเท่ากับ 360 องศา ตรงนี้มันไปแล้ว 270 เพราะฉะนั้นไอ้มุมสีเหลืองตรงเนี้ยเราก็เอา 360 ไปลบ 270 ก็จะมีค่าเท่ากับ 90 องศา โอเคครับ เพราะฉะนั้นเวลา 9 โมงเข็มสั้นและเข็มยาวจะทำมุมกัน 90 องศา โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น 90 องศาในข้อนี้จึงเป็นคำตอบ โอเคไหมครับ ถัดมาครับเรามาดูข้อที่ 2 กันเลยครับ ตรงนี้ โจทย์เขาบอกว่าเวลา 8 โมง 30 นาทีหรือว่า 8 โมงครึ่งนั่นเอง เข็มสั้นและเข็มยาวทำมุมกันกี่องศา โอเค จับแทนสูตรเลยครับ 30 คูณ HR ลบ 5.5 คูณ minute โอเค เพราะฉะนั้น 30 คูณ HR HR คือชั่วโมงอันนี้เนี่ย มันเป็น 8 โมงนะครับ ก็เป็น 30 คูณ 8 แล้วก็ลบกับ 5.5 คูณ minute minute นาทีอันนี้เนี่ย มันชี้เลข 6 ก็คือ 30 นาทีนะครับ ก็คูณ 5.5 คูณ 30 ไป โอเค เพราะฉะนั้นครับจะได้เป็น 30 คูณ 8 จะได้เป็น 240 นะครับ แล้วก็ 5.5 คูณ 30 จะได้เป็น 165 โอเคครับ ทีนี้เราก็ทำการลบกันเลยครับ มีคำตอบเท่าไหร่คิดมาเลย ได้เป็น 85 โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ absolute 85 ถอดค่าสมบูรณ์ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ 85 โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 85 องศานั่นเองครับ มุมนี้มีค่าเท่ากับ 85 องศานั่นเองนะครับ สรุปสุดท้ายครับ ขอถามหน่อย 8 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่งนะ กับ 2 ทุ่มครึ่ง มันคือรูปนี้ไหมครับ มันคือรูปเดียวกันไหม ใช่ มันคือรูปเดียวกัน อย่างรูปนี้ 9 โมงกับ 3 ทุ่ม มันคืออันเดียวกันไหมครับ มันคืออันเดียวกัน ซึ่งเข็มสั้นกับเข็มยาวมันก็จะทำมุมกันมีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะถามเวลากลางวันหรือว่ากลางคืน ก็ใช้สูตรเหมือนกัน 5 30 คูณ HR ลบ 5.5 คูณ minute แล้วก็ใส่ค่าสมบูรณ์มา โอเคไหมครับ เพราะว่าไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน มันจะเข็มสั้นเข็มยาวมันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน พออยู่ในตำแหน่งเดียวกันปุ๊บ มุมมันก็จะเท่ากัน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าเอาใช้สูตรนี้ไปทำในข้อสอบได้ดีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ